หลังจากที่ใช้มาหลายปีเนี่ย มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็
สาร RD สองห้าห้าหนึ่งครับ
ผมว่าดีครับใช่ดีแล้วว่า
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็มันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะ
เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
วันนี้ผมมาสวนอ่าลุงสมพงษ์ที่นี่ที่
ชากระบกครับบ้านค่าย
ชากกระบกบ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยอง
ครับ
อ่าตอนนี้ทุเรียนที่ผมตามผลงานมาเนี่ยมาครั้งที่สามแล้วเนาะครั้งนี้เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนปลูกไว้ต้นนู้น
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ผลเป็นอย่างดี ใช้หนึ่งปีแล้วก็หยุดไปหกเดือน
อันนี้ ครับ
แต่ตอนนี้กี่ปีละ
อันนี้สามปีก็หกเดือน
สามปีก็หกเดือน
ครับ
เอ้ามันก็มีดอกมั้งอะสิครับ
มีครับมีเนี่ยมันมันมีอยู่ต้นหนึ่งครับ
เดี๋ยว
มันหน้านี่มันไม่น่ามีแต่ว่านะเนี่ยมันมีอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ครับ มีอยู่กิ่งหนึ่ง
อ๋อ
ปีที่แล้วมันก็ออกดอกมาสิบสี่ต้นนะ
สิบสี่ต้น
ครับ ออกดอก
แล้วเราเอาไว้บ้างไหม
ไม่ไหวเลยครับ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่
ช่วง ช่วงนั้นมันเป็นโรคระบาดเนาะตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่แต่ว่าเราทำผลงานให้มาตามผลงานแล้วให้กับชาวสวนนะครับก็ว่ามั่นใจด้วยผลิตภัณฑ์ RD ของดรกรนะครับ RD 251 ตัวนี้ ท่านใช้มาตลอดตั้งแต่หยุดใช้ไป 6 เดือน แล้วก็มีปัญหาก็
ครับ
กลับมาใช้อีก
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งหนึ่ง อ่าครับในนี้ปลูกทั้งมูซังคิงกับหมอนทอง
หมอนทอง ก็มีอย่างอื่นปนมั่งนิดหน่อยครับ
แล้วปีนี้ถ้าปีนี้มีดอกเราจะเก็บไว้ไหมเนี่ย
ก็ลองดูถ้าสมบูรณ์ผมว่าอยากเก็บนะครับ อยากได้ครับ
ได้เอาเงินคืนมา
ลงทุนไปเยอะแล้ว
ค่าปุ๋ยค่ายา
ครับ
เออ ก็ดีเนาะ
ครับแต่
ก็มีมีเราเราก็ต้อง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 เอาไว้บ้างนะครับเอาถ้าดูกำลังของเขาที่ว่ามันสมบูรณ์นะครับ
ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมในใน YouTube นะครับเขาก็อยากได้ให้ผมตามผลงานของ RD 251 ของดรกรนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเรานำส่งถึงมือเกษตรกรนะครับ แล้วก็มีปัญหาให้โทรมาปรึกษากันได้นะครับ อันนี้มีคนมาดูบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยครับก็ตั้งแต่ถ้าทำผลกรเนี่ยผมก็แนะนำไปหลายคนครับ
มีเยอะ
ทางทางยายดาแล้วก็น้ำขอกหลายคนนะครับ หลายคนที่มาดู
อ๋อ
แล้วก็อยู่ทาง เลยห่วงหินไปทางโน้นอ่ะ
แสดงว่าเขาดูใน YouTube เนาะ
ครับ
แล้วเขาก็มาดูของจริง
ครับมาดูของจริงแล้วก็คุย
นะ ว่ามันจริงไหมอืม
แล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเป็นเพื่อนกันในเฟซใน
เลย ครับ
LINE อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ ไปไปดูสวนเขาเขาใช้ตัวนี้เหมือนกันเขาไปซื้อครับ
อ่ะ อ๋อเหรอเราใช้ตัวนี้เหมือนกัน
เนี่ยเขาเพิ่งมาใช้ตอนหลังเนี่ยเขาซื้อเป็นหลัง
คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เวลาเราผสมน้ำลงไปเนี่ย มันไม่มีมันไม่มีสีเปลี่ยนแปลง
ครับ
ใส่ไปเหมือนพ่นน้ำเปล่านะครับ อันนี้ก็ผสมกับยาฆ่าแมลงได้นะ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ในอัตราส่วนที่จำนวนที่มันลดลงมาสักครึ่งหนึ่ง พวกเพลี้ยไฟลายแดงอะไรพวกนี้นะครับ ใส่5ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ก็ใช้ได้แล้วครับ
ครับเมื่อก่อนผมใช้เยอะไม่น้อยใช่หกฟ้าก็อาจารย์บอกให้ใช้สามฟ้าผมเลยใช้สามฟ้า
ฮะ ตอนนี้ลดลงมานะ กี่ลิตรฮะ
สองร้อยลิตรครับ
อ๋อ ต่อไปเราก็ลดลงมาใส่สองฝา
อ๋อ
ก็ได้ผลแล้ว
แต่ว่าเออผมว่า อันเนี้ยนะไปใช้กับยาฆ่าแมลงยาเทียมร้อนๆนะแล้วมันจะเพิ่มเพิ่มความ
มัน
มันเพิ่ม
เพิ่มความแรงมาอีกเท่าหนึ่ง
มันเพิ่มยานะมันเพิ่มยา
เพิ่มอ๋อเพิ่มประสิทธิภาพมาอีกเท่าหนึ่ง
อืม อืม ฉีดแล้วมันใบใหม่นิดนึงที่ที่มันยาแรงๆอ่ะนะ
อ๋อ คราวนี้ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าเพลี้ยไฟฆ่าหนอนอะไรพวกเนี้ยเราลดปริมาณเขาบอกว่าใส่ร้อยซีซี เราใส่แค่ห้าสิบซีซีได้ไหม
อ๋อ
แค่นั้นละตัวนี้ไม่ต้องลดนะครับหนึ่งฝาเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าซีซีนะครับ ฝาฝาเขาเนี่ยหรือยี่ห้าซีซี อันนี้เราลดลงมาในห้าซีซีนะ
ครับ
ก็ก็ได้ผลแล้วนะครับ วันนี้ผลอย่างนั้นเทิร์นด็อกเตอร์เข้ามา
ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงที่ฟาร์มไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุงสมพงษ์อะ
ที่มี
มะพร้าว
มะพร้าวด้วยใช่ไหม
มะพร้าว ใช่ครับ
ที่เคยเคยฉีดมะพร้าวด้วยใช่ไหม
เคยฉีดครับ แต่ว่ามะพร้าวนั้นตอนเนี้ยมันตั้งสี่ปีฟ้าแล้วมันออกลูกมาน้อย
แล้ว
ผมว่า
เออ
มันเป็นที่ต้นพันธุ์ยังไงไม่รู้เอาพันธุ์มาแล้วจะว่าก็ถูกลอกกันดะ <laughs> ลอกกันดะแต่ว่าผม
หลังจากฉีดมะพร้าวแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับมะพร้าวมันก็ดี
มะ มะพร้าวก็โตเร็ว
ครับมะพร้าวโตเร็ว
เนาะ
ใบใบมันมันอ่ะใบมัน
เออ
ใบมันมัน
มันดี
เมื่อเมื่อก่อนมาทุเรียนต้นเล็ก ๆ เนาะ
ครับ
ก็เราสอนปลูกไว้ไงตอนนั้นที่ต้นนู้น
ที่เอ่อที่ เหลืองๆเนี่ยนะ
เหลือง
ครับ
แล้วไปใช้อะไร เมื่อก่อนเนี้ยไอ้ไอ้ที่เหลืองอะ
ก็ ไปใช่พอดีเขาให้ไปอบรมแล้วผม
อบรม
อ๋อ
ก็ไปเอายามาใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะแล้วมันเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ตอน
เลยหยุด
ตอนแรกใช้ของเราใช่ไหมปลูกเสร็จแล้วก็ใช้ของเรา
มาท้าโท ครับ
อ๋อ
ใช้ไปปีหนึ่ง
อืม ใช้ตัวนี้
อ๋อ
ตอนแรกก็เล็กๆอ่ะใช้ไปปีหนึ่งแล้วก็หยุดใช่
ครับ อ๋อ
หยุดใช้ไปหกเดือน
ครับ
แล้วก็มาท้ายทำนะโทรหาอาจารย์เขา
อ๋อ ครับ
ว่าต้นเหลืองๆอะนะ
ครับ
แล้วก็มาดูแล้วก็เหลืออาจารย์ว่าใช้ตัวนี้ กลับมาใช้ตัวนี้
ครับ
ก็เลยกลับมาใช้
ครับ
แล้วก็ดีขึ้นแต่ตอนเนี้ยผมใช้ตลอดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ใช้ไม่เยอะอะนะ
ไม่ขาด
อ่า
ใช้ไม่เยอะอะเพราะซื้อทิ้งหกตัว
มี มีมีผลเหมือนกันเนาะ
ครับ
เข้ามาในร่มก็ได้ครับ
ครับ
เนี่ย คือคือต้นทุเรียนเนี่ย รู้สึกว่า เอ่อจะพร้อมที่จะออกลูกแล้วนะ
สามปีแล้วเนาะนี่
เออ
สามสามปีกับหกเดือนครับ
ลักษณะพร้อมพร้อมที่จะออกลูกแล้ว
อ๋อปีนี้มีแล้ว พร้อม ปีนี้ก็พร้อมแล้ว
อ่า ทีนี้ก็
สามปีหกเดือน
การตัดแต่งล่ะ กิ่งกิ่งที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็
อ๋อ
ค่อยๆเล็มออกได้แล้วเนาะ
ตอนนั้นผมจะตัดแล้วอาจารย์ว่าอย่าเพิ่งตัดนะ ผมก็เชื่อ
อ๋อ
อ๋อ
อาจารย์เขาแล้วเนี่ยอยากไว้เต็มเลยอะ
อ่า
คือ
อ่า
มันตัดมั่งนิดหน้อยครับ เนี่ย
ไม่มี
นิดหน่อย
ครับ
อัน
กิ่งกิ่งที่ห้อยห้อยลงข้างล่างก็ตัดบ้าง
อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ อย่างนี้มี
ห้อยห้อยลงข้างล่างก็ตัด
เนี่ย
อ๋อ
บ้าง
อันนี้แก่แล้ว
อ่า
แก่
อ๋อ
เห็นไหม
แก่แล้วตัดได้
ครับ
เออ
ต้องมีดคมๆ
เออ
ครับครับ
อ่า อ่า วิธีการตัดซูมได้ไหม
เออ
วิธีการตัดเนาะ
ด้าน
มันมันก็ตัดได้
กิ่ง กิ่งที่
เนี่ย อย่างเงี้ย
ลงมาด้านล่างเนี่ยห้อยห้อยลงมาด้านล่างอะ
เนี่ย
ครับ
เราก็เลมบ้าง เนาะ
ครับ
เขาเหมือนเหมือนกับว่าเขาจะได้โป่งๆสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้จันทร์เขากำลังแต่งแล้วนะครับ
เออ
แถวจันทร์แต่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เขาต้องตัดตัดตัดนิดนึง
เออ
อ๋อ
เพื่อเพื่อเดี๋ยวใส่ปุ๋ย
เออ
ใส่ปุ๋ยเพื่อสะสมตาดอกนะครับ
เออ
แล้วพ่นตัวนี้อาดีไปไปตลอดนะครับ ทุกครั้ง
อืม
ครับ
ขอให้พ่น
ครับ
นะเพื่อความมั่นใจบางคนเขาไม่มั่นใจครับ
อืม
อย่างนี้เราก็แค่แต่งนิดๆนะเมธ
เออ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
มีดคมๆนะฮะปัดปัดเนี่ย
เออ
ครับ
ให้มันเหลือนิดนึง
เออให้เหลือสักเซนสองเซนนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
สักเซนหนึ่ง
เออเออ
แล้วแล้วเก่งแบบนี้อะเนี่ย แบบนี้
อัน
ครับ
แบบเนี้ยเอาเอาออกไหม
อันนี้คือใบแก่แล้วครับ
เออ
เอาออกได้ปะ
ได้ครับ อย่างเงี้ยออกได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยออกได้
อ่าเนี่ยเก่งใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
ถ้าออกถึงไหนก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะเนี่ย
อ่าแต่ แต่ว่าถ้าถ้าต้องการเอาไว้ลูกก็รอรอรอ
ต้องแต่งนิดนึง
รออีกสักยี่สิบวันจะออกลูก แล้วเราก็เร่งตัดปุ๊บมันจะ
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยก่อน
เร่ง ครับ
ครับ
ฝนมาเต็มที่เลย
โอ้
เดี๋ยว
วันนี้ฝนตกเอ่อ
อ่าเดี๋ยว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 ไปดูต้นนั่นครับที่ออกดอกแล้วแป๊บเดียว
ถ่ายทำ ถ่ายทำ
ครับ
ท่ามกลางฝนเลย
โอ้โห
เอาไงดีฮะ
แล้วแล้วกล้องเป็นไง
ดูต้นนี้ ออกดอกก็ต้นนึง
เอาไงดี
ไอไออันไฟไฟมาเอาไม่เป็นไร
เนี่ย
เอา
ลุงลุงสมพงษ์ก็ไม่ยอมหยุด
เอาเอาได้เลยแล้วเปียกเมื่อไรเข้าร่มเมื่อนั้นเหรออืม
เนี่ยครับ มาดูได้เลย
พี่เข้าไปในตรงพุ่ม
จะได้ครับจะได้บอกรู้
อืม ตรงเนี้ยอ้าวอ้าวนี่มีผลดอกแล้วอ้าว
เออ
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
เออ
อ้าว
มีดอก
เริ่มมีดอกนะครับ
ครับ
อันนี้กี่ปีครับ
เออ
สามปีก็หกเดือน
สามปีหกเดือน
อ๋อ
แต่ว่า
สามปีหกเดือน
เอาไว้ได้แล้วเขาธรรมชาติของเขา อันนี้หึ
แล้วใส่ปุ๋ยยังไงครับเนี่ย ปุ๋ย
ก็ผม
ปุ๋ย
ผมครึ่งเดือนใส่ข้างหนึ่งจะใส่ใส่น้อยๆใส่ไม่เยอะ
อืม
ปุ๋ยอะไรครับ
อ๋อเป็นหกหกสามสาม
ผมผมเอาหกสามสามใส่
อ๋อ อ๋อ
ตัวเดียวไม่ได้เคยใส่ตัวตัวอื่น
อ๋อ
แล้วขี้ไก่ตัวเองไม่ได้ใส่
มันใส่มันกลัว กลัวมันเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะ
อ่า
อ๋อ
ใบเหลืองแล้วผมไม่กล้าใส่อ่ะ
อ่า ครับ
ครับ
ใบเหลืองใช่ไหมครับใส่ขี้ไก่
ครับ ใส่ขี้ไก่ใส่ขี้งัว
มันจะย่อยสลายช้าแล้วทำให้เกิดความร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
แล้วมันก็
อ่า
อ่ามีผลข้างเคียง
ครับ
ครับ ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ท่ามกลางสายฝน
ในการ ในการทำสวนทุเรียนนี่ก็อย่างว่าแล้วเนาะมันก็มีทั้งแดดทั้งฝน <laughs> บางทีฝนตกมาก็
ก็ก็
ก็ต้องเอ่อรับสภาพกันไป
ครับ ตอนนี้มันตกเยอะ
อ่าวันนี้เราก็เลี่ยงไม่ได้นะครับเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอ่อถ่ายทำต่อ
ครับ
พอทำแล้วเนาะ
อ่าถ่ายทำต่อทีนี้ เรามามองว่าอ่า หลังจากที่ใช้มาหลายปีเนี่ย มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็
สาร RD สองห้าห้าหนึ่งครับ
ผมว่าดีครับใช่ดีแล้วว่า
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็มันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะ
ครับ
อีแล้วก็มันเมื่อก่อนใช้เยอะแล้วนี่อาจารย์เขาบอกให้ใช้น้อยผมก็เลย
ครับ ครับ
ใช้น้อยดู มันก็ดีครับ
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีผลอะไรแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเล็กอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ว่ามันใช่กับยาฆ่าแมลงอ่ะมันเร่งเร่งของยาฆ่าแมลงอ่ะมากไป
ครับ
อ๋อ เราลดยาฆ่าแมลงมาครึ่งหนึ่งนะ
มัน อืม
ตามฉลากของยาฆ่า
นะ
อ๋อ
ครับ
แมลงนะ
ครับ ไป
จะจะแล้วจะแม่น
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เราเรามันผสมกันได้กับตัวนี้
อืมอืม
บางคนจะถามผมว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหม ไม่มีครับ จะทำให้ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหนอนเนี่ย แรงขึ้นไปอีกหนึ่งเท่า
อ๋อ
นะครับ มันตัวนี้มันน้ำแตกตัวไง
นั่นแหละ ตอน
ครับ
ตอนนั้นนะผมไม่รู้งั้นแล้วทีนี้มันทำให้ปลายใบปลายใบอะไม่ไม้นะปลายใบไม้
ปลายใบมันไหม้ ครับ
ครับ
เออไม้แล้วก็เน้นยังใบแก่ไป
อืม
นี่นั่นใบใบมันใบแล้วงอหมด
อ๋อ
อืม
ไปดูสังเกตดูอ๋อมันเป็นไอ้ตัวนี้เอง ที่ว่ามัน มันเร่งนะ
อ๋อ
ครับ ตัวนี้มันทำปฏิกิริยากับ
ครับ
คือ
น้ำ
ไม่รู้
สรุปว่าต้องต้องใส่ยาฆ่าแมลงให้น้อยลงจากจากเอ่อจากเดิม
อืม ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ผมไม่รู้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใบปลายใบจะไหม้
ไม่ไม่แล้วมันหูหมดเลย
นะ อ่าแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ขี้ไก่ เพราะว่าจะเกิดแก๊ส
ครับ
แต่ต้องให้ให้ขี้ไก่มันเย็นย่อยสลายให้เย็นซะก่อนประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้
อืม
ปีหนึ่งอะอย่างน้อย
ยนะครับ
อืม
นะครับ
แล้วก็เอามาใส่แต่
อืม
จะไม่มีผลข้างเคียง
อ่า ส่วนนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีประมาณอ่ากี่ครึ่งกิโลได้ไหมกิโลหนึ่ง
มัน
ประมาณกี่กำมืออะอะกำ
หรือว่าสี่
ก็
มือเรา
สี่กำมือ
เอ่อเอ่ออีตอนแรกก็ใช่สองกำมือแล้วก็มา
สองกำมือ
สี่กำมือแล้วก็มาหกนะผมก็ไม่ได้นานนะแล้วตอน
หกหก ตอนนี้ประมาณหกกำมือ
ตตอนนี้ประมาณสิบกำมือแล้ว
สิบกำมือ
โอ้โห
ครับ
เยอะไปเปล่า
สาด สาดไปรอบ
ครับรอบๆนะ
อ๋อ
รอบ
รอบทรงพุ่มเนี่ย
เดือนละครั้ง
ครับ ครับ ประมาณ
สาดสาดรอบแล้วก็ฉีด RD สองห้าหนึ่ง
ฉีดอาดี ครับ
ประจำ
ครับ
แล้วก็ฉีดอะไรอีก
ก็ฉีดยาฆ่าแมลง
นิดหน่อย ปีปีหนึ่งกี่ครั้ง
ยาฆ่าแมลงทำมีค่ะ มันมีแมลงอะนะมันมีตัวเต้ามี มันมีเพี้ยไฟอะไรแดงมาเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ก็ฉีดครับ
ฉีดบ้างแต่ว่าผสมให้น้อย
ก็ฉีดฉีดบ้าง ครับ
ที่ผสมไม่ให้ใบไหม้นะครับ
อันนี้ไม่ต้องลด
โอเค
อ่ะอันนี้ผสมเหมือนเดิมไม่ต้องลดปริมาณ แต่ยาฆ่าแมลงลดมา
ก็
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ท่านผู้ชมก็ได้อ่าข้อมูลละ
ความรู้อ่า
ได้อ่าแนวทางในการดูแลสวนทุเรียน
ทำสวนเนาะ อ่า
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเราให้น้ำอ่ วันเว้นวัน
ผมจะ
หรือว่าสองวันครั้ง
ผม สองวันข้างครับ
สองวันครั้ง
ครับ
โอเค
ข้างละชั่วโมง
ครั้งละชั่วโมงก็
ครับ
โตมันโตแล้วไง
ประมาณ แปดแปดสิบลิตร ถึงร้อยห้าสิบลิตรหรือเปล่า
ผมไม่รู้อะแต่ว่า
ประมาณ ประมาณการนะ
อืม
ประมาณ
บวกลบ
อืม
ประมาณร้อยกว่าลิตรนะ
เหรอ
บวกลบร้อยกว่าโอเค
ครับ ร้อยกว่า
ครับ
เพราะว่าทุเรียนยังไม่ใหญ่นะครับ
ครับ
เกือบสองร้อยอ่ะ
แล้วก็มันยังไม่ออกลูก แล้วปีหน้าจะเอาลูกไว้ละ
ปีนี้แหละนะ
ก็คิดว่าปีเนี้ยปีนี้เนี่ยที่เออตุลาเนี่ย
ตุลานี่ก็เริ่มใส่อะไรบ้างบ้าง
อายุเท่าไหร่ลูกไว้
ไอ้เนี่ย ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยนะ
ครับ
มันสามปีก็หกเดือน
ครับ
เอาได้แล้ว
แล้วก็
สามปีหกเดือน
ถาม ครับถามจะออกดอกจะไปออกพฤศจิกาใช่ปะตอน
พฤศจิกา
พฤศจิกาธันวาครับ
ตอนนี้มันกันยาเนี่ยมันเริ่มมีดอกมาแต่ผมไม่รู้ว่า
อ่า กันยาพฤศจิกานะ
อ่า
ครับ
โอเค
อืม
ถ้าถ้าจะเอาลูกไว้นะครับ คือใบใบชุดนี้เป็นใบชุดที่ที่สองหรือว่าใบ
ใบสองเขาก็ทำกันละ ใบสองใบสาม
ผมผมไม่ค่อยเข้าใจนะใบสองใบสามเนี่ยผมเข้าใจ
อ๋อคือ
ได้
แล้ว
ใบใบนี่เขาก็ประมาณสักหนึ่งหนึ่งเดือนถึงสี่สิบห้าวัน
อืม
ใช่
เนาะใบใบแต่ละชุดนะนะ
อ๋อ อ๋อ
ชุดหนึ่ง
ทีนี้จะเอาเอาเอาดอกออกอะเดือนไหน
เดือนประมาณเดือนพฤศจิกาเนอะผมกะว่างั้นเนี่ย
ประประมาณพฤศจิกาวัน
ถ้าคือพฤศจิกา
ว่า
ที่เท่าไหร่
ประมาณลมน้ำมันลงอ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าใจอะแต่เนี่ย
เขาดูดูดูดินฟ้าอากาศท่าน
อืม
ดินฟ้าอากาศ
ดินฟ้าอากาศ
ครับ
สมมุติว่า
ธรรมชาติ
สมมุติว่าวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับ
พฤศจิกา
ถ้าถ้าต้องการเอาดอกออกวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ
คุณ
เราก็ตัดตัดไอ้
อ๋อตัดกิ่ง
แขนง
แขนงตั้งเนี่ย
อ๋อ
เพื่อเร่งให้ให้ดอกออก
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตตามแขนนะ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
อ๋อ
ประมาณสองเซนตัดตัด
นี่
อ๋อ
เขาตัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วไป
อ่าตัด
ให้ฟัง
ตัดไปตัดก้อนไม่ได้คือ
มัน
ไม่ได้ไม่ได้
อีกยี่สิบวันออกดอก
อีกยี่สิบวัน
อ๋อ
เราตัดเลยครับ
ครับ
อ๋องั้นก็ต้องไปตัดปลายปลายปลายตุลา
นี่นี่คือคือ อันนี้อันเนี้ยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ตัด
อ่า อันนี้เราตัด
ตัดให้เหลือยกตัวอย่างอันนี้
เนี่ย
ยกตัวอย่างประเหลือเหลือประมาณเซนหนึ่งสองเซนอย่าไปชิดนะครับ
อ่า เซน อ่า
อืม
ถ้าชิดเดี๋ยว
เนี่ยให้เป็นปุ่มอย่างนี้
ดอกดอกดอกจะไปออกตรงปลาย
นะ
นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกมันจะออกแทงมาปลูกตรงนี้
โอเค โอเค
อ๋อ
นะครับ มันจะปลูกตรงนี้
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วแต่เขานะ
อ๋อโอ้ย ครับ
อ่าเขาจะออกข้างๆเนี้ย
มัน มันเป็นวิธีเร่ง
อืม อืม
ทำให้ต้นไม้เขา
อ่า
เอ่อ
อ๋อผมไม่เข้าใจอะเนี่ย
เกิด
ฮะ
เกิดตาดอก
ผมไม่เข้าใจเหรอ
ไม่เข้าใจ
อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นการเสริมความ
อืม อืม
ใช่เสริมความรู้
รู้ให้
โอ้ดีใช่
อ่า
นะครับ
เพราะว่าไม่เป็นไร มีอะไรโทรมา
อืม โอ้
อ่า
เดี๋ยว
ยังดีอะขอบคุณด็
ผมก็
อ่า
อกเตอร์มากเลย ผมโอ้ดีเกินเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
ฮะ
ดีเกินที่มาผมรู้ใจผมว่าเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยอย่าตัดมัน
อันนี้ อ่า
เออ
แล้ว
หลังจากที่เอาดอกออกมานะครับ
ครับ
เราต้องการให้ดอกใหญ่ เราฉีดเน้นเฉพาะดอก อย่าไป
ใต้ทรงพุ่ม
อ๋อ
อย่าไปฉีดแค่ใบเดี๋ยวมันจะแข่งกัน
อ๋
อะ
จะทำให้ดอกร่วงได้ เราฉีดเฉพาะดอกเลย
อ๋อ อ๋อ
พอลูกออกเราฉีดเฉพาะลูก
อะ
ให้ลูกใหญ่
อืม
ใบเนี่ย
อะ
เราอาจจะฉีดบ้างนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ฉีดฉีดโคน
อ๋อ
ฉีดดินเนี่ยทำให้ดินเนี่ย ย่อยสลายรากดูดซึมเข้าไปลูกดอกจะใหญ่
ใช่
อ๋อ
เราฉีดดอกฉีดดิน
ครับ
นะครับ
ครับ
ฉีดลูกฉีดดินแต่ช่วงพักตัวอย่างเงี้ยฉีดใบไป
อืม
ใบให้
ทำใบเขาเรียกทำใบ
ครับ อืม
หาอาหาร โอเคนะครับ
เนี่ย
ครับ
เข้าใจนะครับ
เนี่ย
เข้าใจแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเหมือนผมตัดไหมเนี่ยผมตัดเขาไว้ไหม
โอเค
ครับ
ก็นี้พี่สมองตัดไว้เนี่ยมันออกข้างเห็นไหม
ครับ อ๋อ
นี่ นี่นี่มันออกข้างเห็น
อ่า
อ๋อ
ไหม
อ๋ออ๋อ
อ่า
นี่นี่ออกข้างออกออกข้างอย่างนี้
โอ้ โอ้
เออ
เนี่ยออกข้างนี้
เนี่ยผม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ยาวยาวสักขนาดนี้ก็พอดี
อ่า
โอ้เนี่ยผมไม่เข้าใจอะเนี่ยเพิ่งรู้
อ่า
เขามัน
วันเนี้ย
มันคือทุเรียนมันออกตามแขนใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับครับ
แขนอย่างเงี้ยเหมือนหนูนาฬิกาเนี่ยมันออกตามแขน
อ่า
มันไม่ใช่ออกตามปลายเหมือนพวกมะม่วงที่ไหน
ใช่
เนี่ย เราต้องตัดไอ้ตรงนี้ไปเป็นตาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าถ้าคุณสมพงษ์ตัดชิดชิดไปเลยเนี่ยเขาจะมาออกตรงปลายเนี่ย
โอ
เอ้ อ
เดี๋ยวน้ำหนักมันจะกดลงมา มันมันจะไม่ได้ผลผลิต
ครับ
เพราะปลายเนี่ยพอเวลามันมีดอกมากๆ เราต้องตีทิ้งอยู่แล้วไง
อ่า
เพราะมันส่งอาหารไปปุ๊บมันถึงปลายก่อนนะ
ครับ
อ่า
เราต้องเราต้องต้องตีปลายทิ้งแล้วก็ให้ตามแขนเนี่ย
อืม
ที่มันเหมาะสมเนี่ย เราจะไว้ลูกนะครับ
อ่า
ผมกะว่าไว้ไม่กี่ลูกก็ประมาณไม่เกินห้าลูกอะไร
นะ
อ่า
เงี้ย
ลองดูสอนเขาให้เป็นเ
แล้วก็ปีแรก ครับ
ก็
ขาให้มีลูก
ก็ก็เต็มที่เลยครับ เขาออกมาเขามีความสามารถได้ก็ดูรู้
อ๋อ
หลังจากใช้ RD สองห้าหนึ่งเนี่ยก้านเขาจะยาวนะครับ
อ๋อ
มันจะรับน้ำหนักได้นะครับ
ก้านตัวเนี้ย มะเขือพวงเนี่ย มันจะยืดออกมา
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มันจะใหญ่
ครับ
มันมันมองด้วยตาเปล่าด้วยความสมบูรณ์ของมัน
อ่า
เรารู้เลยมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เรามองด้วยตาเปล่ารู้
อืม
นะครับ มันจะออก
ครับ
เขียวใหญ่นะครับ
ครับ
ครับ
อืม ลูกโต
อืม
จับหลักไว้
สามสี
เน้นดอกฉีดดอก
เน้นดอก
เน้นลูกฉีดลูก
ที่ที่ตอนถึงตอนบานไหมถึงถึงตอนไหนอะ
เนี่ยเอาอย่างเงี้ย
ก็ก็ฉีดตลอดแหละครับอ่า
อ๋อ
ฉีดตลอดได้ได้ได้ทุกระยะ
อ่า
บางคนว่า เอ้ยบานฉีดได้ไหมเออ
อ๋อ เนี่ยผมก็
ฉีดได้ครับ
ฉีดได้
คิดได้เลยอะ
ฉีดได้
แต่เราต้องคุมน้ำ
คุมน้ำ
ช่วงช่วงดอกอะ่ะ ถ้าให้น้ำเยอะเนี่ย
อืม
ดอกจะ
ร่วง
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
มัน มันอมน้ำไง
อืม
อ่า
เราต้องเบาน้ำมดเราเราเราเคยให้อะง่าย
เบาน้ำ
ๆ เลยสิบห้านาทีอะเราจะลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
นะครับ เพื่อให้ดอกไม่อมน้ำเพราะว่าทุเรียนมันดูดไปอมน้ำปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะสลัด
อืม
นะ
อ่า
ครับ
ไอเนี่ยสำคัญคือหัวเลี้ยวหัวต่อและไอ้เรื่องทำดอกเนี่ย
อืม
ครับ
สำคัญในตอนที่บาน
อืม
ครับ
ผมไม่ค่อยเข้าใจ
นี่ นี่ก็หลายปีแล้วมั้งใช้มาเนี่ยนะ
สามปีแกเว้นไปหก
สามปี
เรา
เดือนเท่านั้นเอง
สามปี
เราต้องการติดตามให้
ให้ผู้ชมให้เกษตรกร
ให้ให้ผู้ชมหรือว่าความได้ผลของเกษตรกรเนี่ย ได้ผลจริงนะครับ
อืม
ก็เลยก็เลยติดตามมาพอดีฝนตกเราก็
อืม
ครับ
คุณสมพงษ์ก็
อะสม
ครับ
พี่สมพงษ์บอกเบอร์
มันหลบ
เออ
หน่อยได้อะ
เออ
อ่า
ผมศูนย์แปดหกครับ
เออ
ศูนย์สองสองแปดสองแปดแปดครับ
ครับ
เออ
เดี๋ยวถ้าจะโทรหาผมแล้วผมมาที่สวนนี้ได้นะ
ครับ
อ่า ผมบอกเบอร์หน่อยครับศูนย์หกหนึ่งครับสองเจ็ดแปดเก้าสี่แปดแปดแล้วก็อ่าเรื่องทำดอกหรือการใส่ปุ๋ยให้โทรมาปรึกษากันเนาะเราเราเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องเนาะ
ครับ ครับ ครับผมไม่ค่อยรู้เลย
อันนั้นผม
เพิ่งเป็นไม้อะนะเพิ่งถามเนี่ย
อืม อืม นี่ก็เทาโดด็อกเตอร์ก็ได้ ผมก็ได้
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับผมทำงานอ่าไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นแหละก็คือการการใส่ปุ๋ยก็ทำไปตามหลักวิชาการแหละครับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันมันเป็นตัวควบคุมนะครับ มันมันควบคุมความอ่าอะไรอะอ่าแข็งแรงต้านทานโรคอยู่อยู่ตลอด
ครับ
ถ้าถ้าทุเรียนเป็นโรคเนี่ย มันก็จะเสียหาย
ครับ
มัน
กว่าจะฟื้นตัวได้
ก็ก็มานับหนึ่งใหม่ใช่ไหมอ่าเอางั้นก็เราก็จบแค่นี้ฝนตกมาก
นะครับ
ครับ
นะขอบคุณพี่สมพงษ์อุตส่าห์สละเวลาเนาะพี่ก็
ครับขอบคุณครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับอืม
อืมผมได้ความรู้อีกโอ้ย
ได้ความรู้อีกอ่า
โอ้ยดีเกิน
ขอบคุณมากเลย
โรค โรคแมลงไม่มีเลยเนาะ
อ้าว
มะแมลง
โรครากเน่าโคนเน่า
ไม่ไม่มีอะครับ
โรค ใบก้านทูบอะไรไม่มีเลย
ไม่มี
เนาะ
อืม
ครับ ไม่มีอะ
ดีตรงนี้เนาะ
ครับ
อืม ดีมากเลย โอเค
ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับครับไป
ครับ
ฝนตกด้วย
แม่ ฝนไม่
ไฟในใจไม่เคยหมดลง แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา